วันนี้เราจะมาทำตำข้าวโพดน้ำปลาร้ากุ้งสุกกันนะคะวันนี้เรามาดูวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ ก็มี พริก มีกระเทียม มีถั่วฝักยาว มีมะนาว มีสตอ มีแครอท แล้วก็มี มะเขือเทศ แล้วก็ข้าวโพด กุ้งสุก อันนี้ผักไว้กินแอมนะคะ มาเรามาดูวิธีทำกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มาเลยค่ะ เรามาดูวิธีทำกันเลย ใส่กระเทียม ใส่พริกแล้วก็ตำตำตำ แล้วแต่ความชอบนะคะ ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย อะไรก็ว่ากันไป ใส่น้ำปลาร้าหน่อย ใส่น้ำตาลทราย ชอบเปรี้ยวหวานก็ใส่ตามที่เราชอบเลยแล้วกันนะคะ ใส่ผงนัว ใส่ผงนัวหน่อย กับมะนาว คนก่อน ชิมก่อน ใส่เพิ่มตามความใจตามความชอบเลยชอบใจแบบจะเอาเปรี้ยวหวานนำหรือหวานนำเปรี้ยวก็ได้นะคะหรือหวานเค็มก็ได้ น้ำปลาร้าใส่น้ำปลานิดนึง ออกเค็มๆหน่อย อันนี้ก็เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องปรุงกันเลย ใส่มะเขือเทศ มะนาวนี่ก็ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่แค่รอบสตอนี่เราเอาไว้โรยหน้าดีกว่า ข้าวโพดลืมได้ยังไง ข้าวโพด ใส่ข้าวโพดเลย ใส่ข้าวโพด ใส่กุ้ง แล้วก็ใส่ถั่วลิสงด้วย อันนี้ อืม ใส่เยอะก็ได้ใส่ตามที่เราชอบ ชอบแบบไหนก็ใส่ แล้วก็ คน คน คนหน่อย อ่า เสร็จแล้วนะคะทุกคนดู แล้วก็โรยสตอหน่อย อืม โรยสตอ แดง เรามาลองกินกันดีกว่า ว่าจะเป็นไงฝีมือตัวเอง ขอคำโตๆเลยนะ อืม อร่อย กุ้ง อืม
เออฟังนะผมจะเรื่องการเรียนถ้าหากว่าเป็นเรื่องของการเรียน
อร่อยเวอร์
เงินเขาไม่ดีเหมือนของคนอื่นแล้วล่ะ ดูดีกว่า แน่ละสิ เรื่องนี้จะพูดยังไงก็ลำบากใจ ผมฟังอยู่ กรรมการโรงเรียนได้คนแทนคุณแล้ว เขาชื่อไมค์ลาวรี่ พวกเขาอยากให้เขามารับช่วงเมื่อโรงเรียนเปิดสอนอาทิตย์หน้า แต่เขาคงจะไม่ส่ง กูรูคนดังมาที่นี่ถ้ามีเรื่องแค่นี้ คืนจะพูดเรื่องกูรูคนดังไม่เลิกจะเห็นดีกันแน่
อร่อย
คุณประธานเนเปียร์
นะ
คุณเป็นสัญลักษณ์ของเมืองนี้เจฟเฟอร์สัน อ่าฮะ และพวกเขาปล่อยให้คุณ ไปวิพากษ์วิจารณ์อย่างนั้นไม่ได้ เพื่อความสนใจของเขาเพื่อประโยชน์ของโรงเรียนคุณจะทำอย่างนั้นทำไม แม้แต่จะลังเลก็ไม่ได้
อืม
คุณต้องมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
ครับ
ใช่ และกรรมการกรรมการกลัวว่าจะมีการต่อต้าน จากผู้ปกครอง จากนักเรียน สื่อมวลชน เพราะว่าเขาเข้ามาในโรงเรียนที่มีคนดังมากกว่า โดยเล่นบทเป็นคนขาวผู้กอบกู้
กุ้ง อืม
ใช่ให้ตายเถอะคุณหาคนดังคนอื่นไม่ได้หรือไง
ไม่ต้องบรรยาย อร่อยมาก
คนที่เขาเข้าใจจริงๆว่าเด็กพวกนี้มาจากไหนเนี่ยเขาเหมาะสมมากเจฟถ้าหากว่าเขาเหมาะสมนักหนาแล้วทำไมจะต้องให้ผมพูดด้วย ให้กับไมค์ลาวรี่ได้เลยหรือประจบสอพออะไรก็ทำเถอะนี่เป็นโอกาสกู้ชื่อเสียงของไม่ไม่ อย่าคิดจะมาหลอกผม เรารู้จักกันมานานเกินไปเพราะเรารู้จักกันผมเลยขอย้ำว่าคุณไม่ทำหน้าที่ตอนนี้คุณเป็น เขาเป็นเพื่อน เอาชีวิตรอด เข้าใจนะ มาได้จังหวะเลย
หลวงพ่ออะไรเหรอคะ
ฉันตรวจสอบการเคลื่อนไหวของเวนดี้เฮอร์นันเดสกับไฟล์ของเธอตอนฉันเป็นแมวมอง ร้านที่เธอบุกไปในคืนแรกเป็นที่ที่แม่เธอเคยทำงาน
อ๋อเธอตรงไปหาแม่สินะ
แต่พ่อแม่เธอเสียแล้ว หรืออาจจะแน่ มีสงสัยว่าเธอจะมีอาการทางจิต ร่วมกับอาการหวาดระแวงและก็เห็นภาพหลอน ฉันหาตำแหน่งดาวภาษีเจอ
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ที่ทางในทัวร์ทุกที่
บ๊ายบาย
ก็ถูกปรับปรุงใหม่